สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับตามนสาวภูไทเช่นเก่าเช่นเคยเด้อทุกคน อ่า ช่วงนี้ก็สิมาพบกันคู่มือคู่มือเลยเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นนี้ หน้าสาวตามนนะสิแล้วคักนะทุกคน แล้วเบิดเลย อ่า มื้อนี้บรรยากาศมันเป็นสีครึมๆทุกคน ข้อยหากะมาแต่ไปซื้ออัน หมี่ หมี่แล้วก็ฮอทดอก เยอะเอ็ดยำทุกคน ข้อยคือเยอะกินยำหมี่ หรือว่ายำมาม่า ตอนนี้นะข้อยค้างหม้อปะไว้แล้วนะ ค่อยไป ไปซื้อมาพอดีหม้อฟดทุกคน เดี๋ยวเราสิมาโละหมี่แล้วก็เอ็ดยำ ทำอิฐว่าสิตำแต่ว่า ตำกับยำมันก็คล้ายๆกันแหละทุกคน ตำดูแล้วเดี๋ยวมาลองเฮ็ดยำเบิ่ง แต่เครื่องเราน่าสิ ขาดๆเขินๆแหน่ แต่ก็บ่เป็นเพอทุกคน บรรยากาศมันแบบเป็นเจอนะมื้อนี้นะ เป็นตาแบบ เยอะกินแบบอันที่แบบเผ็ดๆแซ่บๆแหน่หน่อยนึง เพราะว่าช่วงหน้านี้บ่ได้กินตำบ่ได้กินเพิ่นเลยทุกคน ตำบักหุ่งนี่ได้กินอยู่สองเทื่อตอนเฮ็ดคลิปแล้วก็ มื้อก่อนก่อนที่บ่ได้ถ่ายนะทุกคน ไข่มุกไปไปไปแล้วไข่มุกเยอะก็เลยพากันเฮ็ดตำบักหุ่งกิน ข้อยน่ะซื้อหมี่แบบนี้ หมี่ยำยำจัมโบ้สีสีเขียวนี้นะ เพราะว่ามันเส้นมันแบบขาวๆนะทุกคน น่าสิ เอ็ดยำแล้ว อ่าแซ่บกว่าหมี่ไวๆ ไปทุกคนเดี๋ยวข้อยสิโละหมี่ก่อน อันนี้ก็เป็นอันกินปั้นเช้าเลยได้เพราะว่าตื่นมาก็แม่ก็ไปนาเหลือแต่ข้อยผู้เดียวพ่อก็นอนนาเลา เลาปลูกยางนะทุกคน เดี๋ยวข้อยก็ แล้วเวะแล้วการเพิ่นแล้วก็สิได้ไปเสหญ้าไร่ <laughs> แล้วนาแล้วก็ยังบ่แล้วเวะได้ทุกคน เดี๋ยวสิใช้สองห่อเลย อันนี้นะเขาปิ้งสุกแล้วทุกคน เออเขานึ่งเอา แต่ค่อยสิ ไปอันซอย ตัดครึ่งตัดครึ่ง อันนี้แลสิ อ่าบ่ได้โละทุกคน บ้านเฮาป่งอันหมี่ลงไปจั่งเอาอันแบบ โละลงพร้อมหมี่แบบนั้นน่ะนะ ตอนนี้บ่ต้มเดี๋ยวอันนี้มันสิเปื่อย ออกไปนอกนะทุกคนนุ่งเสื้อแขนยาวก็เลยมาแล้วขี้งอแก้นุ่งแล้วนะนุ่งเลย พอโยนโคนี่นะคือต่อไฟแล้วนะมันแห้ม ค่อยสิบ่โละอ่าสุกปะเลอได้ อืม ส่ำนี้ก็คือสิได้แล้วนะ ตอนนี้น่ะ เก้าโมงทุกคน ค่อยหากันแล้วเวะซักเครื่องซักของ มื้ออื่นก็สิได้ไปสำนา ถ่ายคลิปดองไว้ดองไว้แล้วก็ ไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่ง นี่ทุกคนมีได้ทีแล้วเดี๋ยวมาปรุง เดี๋ยวใส่มือเลย มันก็บ่ฮ้อนปะเลย เดี๋ยวสิมาย่ำเซอร์กะซ้ำนี่แล้วก็สิเทาะเซอร์จานเอาทุกคน เป็นตาเยอะกินโลเด้ แต่ว่า เยอะกินย่ำแน่ ต่ำก็เยอะทุกคนโลกินก็แซ่บ โอ้ แต่มื้อนี้เฮาจิมาเอ็ด ย่ำกิน อ้าย ทรงนี้ยามหน้าบ้านก็สิเงียบๆแหน่เด้อหน่อยหนึ่ง แล้วหน้าพู้นแหละทุกคนเอ้ย แล้วหน้าแล้วก็สิได้ยินเสียงแซวๆแล้วก็ เขาก็เปิดตู้ฟังได้เปิดดังๆ นี่ ว้าว สิกินหมดอยู่บ่ผู้เดียวนี่นี่ กินบ่หมดก็จ่งไว้ กิน กินอีหลายๆเถอะ ยังร้อนอยู่อันนี้ก็ เดี๋ยวมาโละเซอร์น้ำฮ้อนเอาทุกคน อืม เดี๋ยวสิซอยแบบ แบบนี้เลยนี่ ค่อยมากินนะหมูอันนี้นะ เอิ้นนะพี่เลี้ยว อ่า เขาเอิ้นว่าย่อทุกคน ค่อยสิเซอร์ไม้ ไม้หนึ่งอัน อันนี้นะ ไส้กรอกนะ ตัวนี้ค่อยบ่มักปานเลย แต่ว่าซื้อมาเซอร์ให้มันมีสีสัน เพิ่มสีสันให้ยำทุกคน มันจังเป็นตาแซ่บ ยำของเราจะได้อร่อยอร่อย เอ้ย เดี๋ยวไว้เซอร์ตำหลังทุกคน เดี๋ยวมาเฮ็ดโซนผสมเซอร์ เซอร์ยำก่อน อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเกมเคือง เดี๋ยวสิตำมาคิด เดี๋ยวเซอร์บักเทมนำ สองกีม มาคิดกับมันบ่สุกคักนะทุกคน มันมีแต่พอแต่เป็นสี สีส้มๆ นี่ สามะ สามะก็พอแหละทุกคน ค่อยสิบ่กินเผ็ดปานเลย เพราะว่ายังบ่ทันกินข้าวนะ แล้วก็สิตำอัน ตำแป้งโน่ซะนำ เดี๋ยวย้านมันบ่แหละ เสื้อหลายแซ่บหลายทุกคนแป้งโน่นะ อันนี้น่ะ เขาเอิ้นว่าจะเอิ่งนะทุกคน มันน้อย บ่ได้เอิ้นว่าโคกเด้อบ้านข้อยนะ มาทุกคนมาเริ่มเฮ็ดยำกันเลย เดี๋ยวเอาน้ำก่อยจักหน่อย เอาน้ำโลมี่นี่แหละก่อยกะ บ่จักสิเริ่มเสิร์ฟให้เลยก่อน เสิร์ฟน้ำปลา ปลาแดะตัวนี้นะ ค่อยบ่มักปลาเริ่มมันเยอะเข้มนะ อ่า ค่อยมักตัว ตัวอีแบบนึง แต่ว่าแม่เอาไปหน้านำทุกคน อืม เสิร์ฟน้อยหนึ่ง เพราะว่าเสิร์ฟน้ำปลาไปแล้ว แล้วก็น้ำตาล ค่อยมักแบบส้มๆหวานๆ เดี๋ยวเสิร์ฟเบิ่งมะหนึ่งก่อน มะนาวอันนี้นะ มะนาวสีแบบมะนาวปุเอาเอง มันบ่เยอะเป็นน้ำไปเลย เบิ่งทรงแล้วน่าสิบ่พอนะทุกคน น้ำน้อยน้อย มันก็คือคือกันกับตำหั้นแหละเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ตำ นี่ หน้าตามันคือแบบขาวประหลอดเลยทุกคน บ่เป็นตาแซ่บเด้ โอ้ เกือบเข้าตา อืม น้ำลายแตกเด้ ขั้นปลาแดะตัวอัน ตัวที่ค่อยมักหั้นนะ มัน มันสีดำ แล้วก็เข้มข้นกว่านี้ได้ นี่ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นผักหอมเปรย์ ช่วงนั้นน่ะมันต้องได้ อ่า โหผักนำ โหผักโบ แต่ว่ามันหมดแล้ว อืม กลิ่นมัน กลิ่นมันแห้ง กลิ่นมาคิด เว้าไปนำก็อื่นน้ำลายไปนำนะทุกคน เดี๋ยวมาซีมมันก่อน ซีมกับซีมอันนี้แล้วนี่ อืม ว้าวแหละ มันบ่ส้ม เสิร์ฟมะนาวเมื่อโซนก็ยังบ่ส้มอยู่นี่นะ บ่พอปลาแดะพร้อมทุกคน เพราะว่าข้อยย้านมันเค็มเลย มันจางนะใครแน่ อืม ว้าว แบบนี้มีสีสันขึ้นมาเลย เดี๋ยวบัดนี้มาซีมเส้นมัน ขล่นไปขล่นมาเกือบชั่วโมงอะ อืม บัดนี้จังแมนทุกคน เดี๋ยวค่อยสิมาทอดซื้อจานตัวนี้ อืม นี่ทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งก็คือ มีเพิ่นน้ำลายแตะน้ำคอยแน่ เดี๋ยวมากินอ่าง เอฟ ซี อืม แซ่บก็โลกกินอีก กับข้าวก่อนทุกคน กินย่ำกับข้าวเหนียว เดี๋ยวจะฮ้อนท้อง กินแบบนี้เลยนะ มาคิดอันนี้นะ ตังแม่มันเผ็ด เสื้อสามมะหนึ่ง อืมหอนมาเลยขี้ชอบค่อย นางกินแบบนี้เลยล่ะ น้ำตาซึมละ อืม แซ่บพอทุกคน แซ่บมาปะ อืม อ้ายน้ำมูกน้ำตามาแล้วบัดนี้นะ คันค่อยเชื่อหลายอะกินบ่ได้เลย มันบ่ได้เผ็ดอยู่ปะทุกคน มันฮ้อนน้ำหมูซบที่ซบเนี่ย อ้าย อ่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เพื่อเลยเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวตามนนะเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ไปก่อนเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย